ทุกคนต่างเคยได้ยินประโยคที่ว่า โรงเรียนเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง ซึ่งนั่นหมายความว่า โรงเรียนเป็นสถานที่ที่นักเรียนต่างใช้เวลาอยู่ที่นี่เป็นส่วนใหญ่ ทั้งการมาเรียน การมีส่วนร่วมในกิจกรรม แม้กระทั่งการใช้เวลาหลังเลิกเรียนสำหรับการพักผ่อนออกกำลังกาย ฉะนั้นความปลอดภัยในสถานศึกษา เป็นเรื่องที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเชียงรายของเราให้ความสำคัญ เราจึงออกแบบคิดค้นนวัตกรรมต่อยอดจากบริการของ Google ทั้ง Google Form และ Google Sheet ในการสำรวจตรวจสอบการมาโรงเรียนของนักเรียน และความเรียบร้อยต่างๆของนักเรียน ระบบนี้จะช่วยลดภาระงานของคุณครู และอีกทั้งยังสามารถทำงานและรายงานผลได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งมีด้วยกัน 3 ระบบดังต่อไปนี้ ระบบบันทึกการมาสาย ระบบบันทึกคะแนนพฤติกรรม ระบบตรวจเครื่องแบบนักเรียน ระบบบันทึกการมาสาย เราจะใช้บริการของ Google Form ลำดับที่ 1 ให้ครูผู้บันทึกเลือกรายชื่อของคุณครู วันที่มาสาย เวลาที่มาสาย และกดเลือกระดับชั้น จากนั้นจะปรากฏรายชื่อของนักเรียนในระดับชั้น เสร็จแล้วกดถัดไป และกดส่งคำตอบ จากนั้นกดส่งอีกครั้งหนึ่งเพื่อบันทึกรายงานผลการมาสายของนักเรียน ผลการบันทึกจะปรากฏและประมวลผลอยู่ใน Google Sheet ซึ่งจะออกมาในรูปแบบของตาราง โดยเราสามารถดูได้แบบแผนภูมิร้อยละของระดับห้อง หรือจะดูเป็นแผนภูมิร้อยละของนักเรียนที่มาสายเป็นรายบุคคล ซึ่งเราสามารถเห็นข้อมูลได้อย่างละเอียดและง่ายต่อการนำไปใช้ ระบบบันทึกคะแนนพฤติกรรม ระบบบันทึกคะแนนพฤติกรรม จะใช้บริการ Google Form บันทึกในลักษณะเดียวกันกับระบบบันทึกการมาสายของนักเรียน ซึ่งระบบนี้คุณครูสามารถเลือกบันทึกคะแนนพฤติกรรมได้ 2 ลักษณะก็คือ เพิ่มคะแนนและตัดคะแนน โดยพิจารณาจากลักษณะพฤติกรรมดังกล่าว เมื่อทำการเลือกเสร็จแล้ว จากนั้นให้ส่งผลคะแนน และกดส่งอีกครั้งเป็นอันเสร็จสิ้น ผลการบันทึกจะถูกปรากฏใน Google Sheet เช่นเดียวกันกับการบันทึกการมาสาย หากต้องการดูคะแนนพฤติกรรมของนักเรียน ให้กดแถบรายงานด้านล่าง จะปรากฏรายชื่อและคะแนนของนักเรียนในระดับชั้นนั้นๆ โดยข้อมูลสามารถสรุปออกมาเป็นแผนภูมิแสดงคะแนนพฤติกรรมของนักเรียนได้ทั้งประเภทรายห้องและรายบุคคล ระบบตรวจเครื่องแบบนักเรียน ระบบนี้เราจะใช้บริการของ Google Sheet ในการตรวจสอบและบันทึกการแต่งกายของนักเรียน โดยในขั้นตอนแรกครูผู้บันทึกกดเลือกประเภทชุดของนักเรียนที่สวมใส่ในวันนั้นๆ จากนั้นกดเลือกระดับชั้นของตนเอง ข้อมูลก็จะปรากฏรายชื่อของนักเรียนและลักษณะการแต่งกายที่ถูกต้องของนักเรียน เมื่อคุณครูกดติ๊กในช่องต่างๆ เสร็จแล้วก็จะแปรผลออกมาในตารางด้านหลัง ซึ่งจะมีทั้งคะแนนความเรียบร้อยและคะแนนร้อยละเป็นรายบุคคล ในส่วนต่อมาด้านล่างก็จะปรากฏชื่อครูที่ปรึกษาของในระดับชั้น และมีผลสรุปคะแนนเฉลี่ยความเรียบร้อย และจำนวนคนที่ต้องดำเนินการปรับปรุง สุดท้ายหากต้องการรายงานผลหรือส่งข้อมูล สามารถกดเลือกแถบบันทึกข้อความด้านล่าง ก็จะปรากฏแบบบันทึกข้อความที่สามารถนำไปใช้บันทึกและรายงานต่อในขั้นตอนต่อไป และนี่ก็คือนวัตกรรมด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเชียงราย Affairs Careline System.